ป๊อปอาย ตอนซินแบดตัวร้าย พิพิธภัณฑ์การเดินเรือ
ถ้าหลานๆอยากเป็นกะลาสีแบบลุงป๊อปอาย พวกเธอต้องศึกษา นี่เด็กๆถ้าไม่มีเรือลำนี้จอร์จวอชิงตันจะไม่สามารถข้ามแม่น้ำเดลาแวร์ได้เด็ดขาดเลย โอ้ เฮ้ยว้าว ทำอะไร มานี่กะเลิกเล่นได้แล้ว นี่คือโนอาห์กะลาสีคนแรกของโลกดูเอาไว้ การเดินทางวันแรกฝนตกลงมาติดกัน40 คืนเลยทีเดียวกะว้าวฝนตก เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ไล่เราออกทั้งหมดหรอก นี่คือรูปปั้นของนักเดินเรือผู้เกรียงไกร ซินแบดยอดกราศีในโลกเราเขาเก่งมาก
แต่ว่าลุงป๊อปอาย
ไหนลุงบอกว่าเป็นยอดกระสี
ที่สุดในโลกไงครับ ว้าวออกมันก็ใช่ลุงเคยพบกับกระสีซินแบดและเคยต่อยเขากระเด็นไปเลยละว้าวนี่แบบนี้
ไหนลุงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่เล่าเลย
โอ้ คืองี้ซินแบดอาศัยอยู่บนเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกอันไกลโพ้นเรื่องมันนานมาแล้วกะ
I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man.
จมเรือลำนั้นแล้วสาวมาฝากข้า ไป
โอ๊ยเรือจมฉันว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วยป๊อปอาย ปล่อยฉันนะเจ้านกคิริบุญยักษ์ช่วยด้วยป๊อปอายช่วยด้วย
โอ้ว้าวเรือจมแล้ว ฮึ
ฉันขอสั่งให้ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ
ยินดีที่แวะมาเยือนนะจ๊ะสาวน้อย <laughs>
โอ้ย ฉันไม่คุยกับคนแปลกหน้าอันนี้
มานี้โอ้ย
เร็วเข้าเวมปีเราต้องไปช่วยโอลิฟออย
นี่
เอาละถึงแล้วขึ้นฝั่งกันได้แล้วว้าวไปเลยกักกักกัก
เกาะของซินแบดห้ามเข้า ถ้าขืนเข้าจะไม่ได้ออกมาซินแบด
ว้าวอุ๊บถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เรามักจะพูดเสมอ เฮ้อ ว้าวคงไม่ใช่ถ้ำแห่งรักแง่ๆเลยถ้ำนี้ ขอบอกให้รู้ โอ้ ว้าวเราเป็นแมวเลยน่าละอายใจจริงๆ
ช่วยด้วยป๊อปอาย
โอ้นั่นเสียงโอลิฟ
โอ๊ยฉันไม่อยากแกล้งฉันไม่อยากเป็นฉันอยากหยุด
หยุดพอแล้วพอ
อะไรใครเอ้ยหน่อยมา
ป๊อปอายจ๋า
โอ้
นี่เลย
โอ้ ทำไมแกต้องรังแกผู้หญิงด้วย
อะไรนะเอ๊ะอ้าว
นะโอ้
ใครอะเนี่ยเหรอ เนี่ย
โอ้
อุ้ย
เป็นกะลาสีควรจะลดพุงลงหน่อย
เจ้ากะลาสีถอยนี่แน่อัดซะเลย
โอ้ ฮบโอ้ ปล่อยฉันลงเจ้านกแร้งเหมือนตุยตุยปล่อยฉันลง
ป๊อปอายกลับมาก่อนอย่าทิ้งฉัน
โอ้
โธ่
ว้าว นกแร้งทอดกรอบโอลิฟกินเลย
หน่อยแน่
ดีจังเลย
อะไรอีกอะไรอีกว่าโอ้
เจ็บใจนักมานี่เลยมานี่เลยมานี่นี่แน่
โอ้โอ้
เอ้าโยนไปเลย
โอ้
โถ่เอ้ย
นี่ของนายนี่ก็ของนาย
เฮ้ย
โอ้ได้โปรด
ว้าวโอ้ย นี่นะ อย่าขยับเชียวนะนี่ใครว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียว
เฮ้ยฮะ
โอ้ไม่มีใครคว่ำฉันลงว้าวเซอร์ไพร
โอ้ โห
ส์
ฮะนี่นะฮะ ออกมาเลยโอ้ย
โอ้จะเอ๋
โอ้ย
ว้าวตรงเป้าเลยเฮ้กะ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 
หนอเนี่ยมานี่เลย
ว้าว
นี่นะ
และลุงป๊อปอายน่ะ
ถูกฆ่า
ตายหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่เดี๋ยวลุงจะไล่ฟังให้จบนะผักขมไหลลงไปที่หน้าผาแล้วจากนั้น ลุงก็เกือบจะแย่เหมือนกันแต่ว่าในที่สุด ฮุบลุงก็เก็บได้โอ
นี่แน่
้
มาเลยอุ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยนี่นะ
ต้องอย่างนั้นสิป๊อปอาย
ว้าว
ตามด้วยหมัดสวาน
โอ้สว่านได้เลยที่รัก นี่
ชยอสำหรับป๊อปอาย
เฮ้ย ขอบใจ ว้าวนั่นแหละลุงก็ชนะด้วยหมัดสว่านไงเราหลานๆอ๋อว้าว โอ้ ว้าวว้าวกะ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 